ครับสวัสดีครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ณ สวนแสงธรรมกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้อยู่ในพิธีการ เททองหล่อพระพุทธรูป ไม่ใช่นะครับ ขออภัยครับ หล่อ เท หล่อพระ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายป่ากรรมฐานนะครับ ตอนนี้ เจ้าที่ที่เททองหล่อพระก็ได้ ทำการเททององค์สุดท้าย ตอนนี้เราอยู่ในพิธีเททองหล่อพระสงฆ์นะครับ สายป่ากรรมฐานนะครับณสวนแสงธรรมกรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ร่วมอนุโมทนาได้ ทำการเททอง ครบทั้ง 13 องค์เรียบร้อยแล้วนะครับ สวนแสงธรรมกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวรับชมบรรยากาศข้างๆนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อทองปานจารุวโนแห่งวัดป่าพุทธคามครับ ได้โปรยดอกไม้เพื่อเป็นการสักการะบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
อนุ
นะโมทามิ
พิธีหล่อรูปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์อริยสงฆ์
หล่อรูปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์อริยสงฆ์อริยสายิกา
อริยสาวิกา อริย อุบาสิกา
อริย
จำนวน 13 องค์ก็เสร็จเรียบร้อยลงด้วยความสมบูรณ์แบบนะครับ
อุบาสิกาจำนวน 13องค์ก็เสร็จ เรียบร้อยลง ในณขณะนี้นะครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปนะครับ
กับ ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณ
มีหลวงปู่ตะเกียน
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์นะครับ
หลวงปู่อินถวายหลวงพ่อธรรมและพ่อแม่ครูอาจารย์อีกมากนามนะครับที่ท่านได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้พวกเราสาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญบุญต่อรูปเหมือนของพ่อแม่ครูอาจารย์ในวันนี้และขอกราบพระคุณท่านประธานในพิธี